การจริญสติเนี่ยที่ทำง่ายๆในชีวิตประจำวันเนี่ยให้เราถือหลักว่าตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะเวลาเราอยู่ในบ้านอยู่ในห้องนอนใจเราก็อยู่ตรงห้องนอนไม่ใช่ไปคิดถึงงานไม่ใช่ไปอยู่ที่ลูกนะที่โรงเรียนนะทำอะไรเนี่ยใจก็อยู่กับสิ่งนั้นตื่นขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันนะใจเราก็อยู่อบการล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำสัมผัสกับน้ำที่เย็นสบายใจเราก็ร,ารู้ความสบายอย่าเพิ่งปล่อยใจลอยไปคิดโน่นคิดนี่คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาตัวทำอะไรเนี่ยใจไปอยู่ที่อื่นวิธีการจุลสติง่ายคือเอาใจมาอยู่กับกายเวลาทำอะไรก็ตามกินข้าวใจก็อยู่การกินข้าวผู่อยอีกอย่างนึงคือว่าทำทีละอย่างนะเดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำทำทีละอย่างนะกินข้าวใจก็อยู่การกินข้าวนะวิธีนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เรามีสติมีความรู้สึกตัวเวลาเราเดินเนี่ยลงบันไดนะถ้าใจเรามีสติอยู่การเดินนะมันก็ปลอดภัยนะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสตินะก็อาจจะพลัดตกบันไดได้เพราะว่าตอนนั้นใจลอยตอนนั้นเรียกว่าลืมตัวนะ นี่เนี่ยมีหลักง,ง่ายๆนี่ก็คือว่าทำอะไรใจอยู่กับสิ่งนั้นนะนี่เป็นขั้นต้นขั้นต่อมาคือว่ามันตามดูรู้ใจตัวเองเวลาดีใจก็รู้เวลาเสียใจก็รู้เวลาใจลอยคิดโน่นคิดนี่ก็รู้นะสตินี่เหมือนตาในที่เราใช้ในการที่จะมาตามตามดูกายก็คือว่ากายทำอะไรใจก็รู้ว่าทำเดินยืนนั่งนอน นะเคี้ยวกินดื่มนะขยับมือนะเลียวซ้ายแลขวาเนี่ยให้มีสติรู้ตัวนะ,ะเวลาใจคิดนึกอะไรก็ให้รู้ทันนะทั้งเนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ยนะเวลาเดินเวลาเดินเล่นนะก็ให้มีให้ให้รู้สึกเออเรากำลงังให้มีสติรู้ตัวว่ากำลังเดินอยู่นะนี่วิธีที่เรียกว่า เป็นวิธีง่ายๆในชีวิตประจําวันอีกวิธีหนึ่งเรียกว่าเป็นการทําในรูปแบบจลสติในรูปแบบเช่นที่นิยมทํากันคือว่าหลับตาตามลมหายใจหายใจเข้าก็รู้สึกหายใจออกก็รู้สึกนะหรือว่าบางทีก็ใช้วิธีให้มีสติกับการเคลื่อนไหวของมือนะพลิกมือไปพลิกมือมาก็รู้นะอยู่ว่างๆเนี่ยเราทาเราไม่มีอะไรทำล้าก็พลิกนิ้วพลิกมือไปพลิกมือมาก็ให้รู้นะพลิกมือซ้ายพลิกมือขวา นะแล้วแต่จะหลับตาก็ได้จะเปิดตาก็ได้การเดินไปกลับเรียกว่าเดินจงกรมก็เป็นการเจริญสติแบบหนึ่งหาระยะประมาณสักสาเมตรหเมตรแล้วเราก็เดินเอามือไขว้ห้างหรือว่าเอามือ,เ,อเก็บไว้ข้างหลังนะกอดอกนะเวลาเวลาเ,ลเ,ลเ,ลเลดินเนี่ยตาเราก็ทอดไปที่พื้นนะเวลาเดินก็รับรู้ว่าเท้ากำลังเดินนะซ้ายก็ดีขวาก็ดีนะ ใจจะลอยไปไหนเนี่ยรู้ทันก็ดึงจิตกลับมานะวิธีนี้เนี่ยก็เป็นการเจริญสติในรูปแบบแต่นะว่าทําไมต้องกอดอกทําไมต้องเอามือไขว้หลังก็เพื่อว่าจะให้ให้รู้สึกว่าเราไม่ใช่เดินเล่นชนิดที่ว่าปล่อยใจลอยแต่ก็อย่าถึงกับไปเพ่งจิตไปบังคับจิตให้ทําสบายๆทำวันละหนาทีก็ได้นะสินาทีมันฟุง้งไม่มันจะฟุง้งก็ไม่ต้องไป วิตกไปกังวลจะไปหงุดหงิดกับการที่ใจฟุง้งนะมันธรรมดาแล้วทำทไปเรื่อยๆเนี่ยนะสติค,ความรู้สึกตัวก็จะมาเวลาใจลอยก็จะรู้ตัวได้ไวนะเวลาทำอะไรก็มีความรู้สึกตัวกับสิ่งนั้นนะเพราะนั้นเนี่ยวิธีนี้จะทำให้สติของเราเนี่ยเติบโตมากขึ้นเติบโตมากขึ้นนะถ้าเราใช้บ่อยๆเนี่ยร่างกายส่วนในใช้บ่อยก็จะมีเรี่ยวแรงเยอะ สติก็เหมือนกันถ้าเราทำาหบ่อยทำาบ่อยเราจะรู้ทันอะไรได้ไวแล้วก็ปล่อยวางอารมณ์นะปล่อยวางความหงุดหงิดปล่อยวางความเศร้าโศกเสียใจได้ไวขึ้นนั้นเราก็จะอยู่ได้แบบมีความสุขผ่องใสใจสบาย